สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ มาติดตามข่าวแรง ทวิตเตอร์ นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เจ็ดโมงยี่สิบสองนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ ครับก็มาติดตาม แฮชแท็ก วันเด็กแห่งชาติ สองห้าหกหก กับม็อบ สิบสี่ มกราคม สองห้าหกหก กันนะครับ เมื่อวาน ทวิตเตอร์ นี่แรงนะครับ Watch Mob เลิกนะทหารทำอะไรโดยไม่คิด อันนี้คือบินเข้ามานะ บินเข้ามาแล้วก็ ทหารนี่ก็เหมือนกันครับระทึกวันเด็กไทยรัฐนะฮะ เอ่อฮอบินโชพัดเต็นยุบผู้ปกครองอุ้มลูกหลานหนีวุ่นบาดเจ็บแปดราย ไทยรัฐนะครับ อ๋อเอาของขวัญมาแจกเด็ก อันนี้ก็ขี่ช้างจับตั๊กแตนนะพูดถึง
นะครับ ที่ มีเหตุการณ์อะไร ครับพวกเราก็
ช้างจับตั๊กแตน แซดกันหนักจริงๆอันนี้ก็เหมือนกันครับนี่วันเด็กก็จับเด็กนะ นี่ครับ จากประชาไทยนะ นี่ เข้มข้นมาก นี่ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ โตไปไม่ตู่แค่นี้เอง
เชิญร่วมกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติชวนทำไมถ้าไม่ให้เข้า
เข้มข้นนะอันนาเพชรฟอร์ดแจกคู่มือตัวรอดในโรงเรียน หน้าสาหน้าศึกษาธิการอันนี้น่าจะเป็นกลุ่มนักเรียนเลวนะครับ เข้มข้นมาก
ป้ายข้างล่างนะคะเขียนตัวเบลอว่าขอเชิญชวนเข้างานวันเด็ก
ขอบคุณประชาไทยครับ
แต่ตำรวจไม่ให้เข้าถามไปว่าทำไมไม่ให้เข้าตอบไม่ตรงคำถามสักคนเลย
จริงๆให้เขาแปะก็แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรนะ เพื่อติดตามกรณีเจ้าหน้าที่คุกคาม
อย่ามาแตะตัวหนู
เชิญครับเชิญเชิญ
แมคโดนัลด์ราชดำเนิน สิบห้าเมษายนสองห้าหกห้า
นี่เป็นเจ้าที่ตำรวจ นะครับ
แล้วถ้าหนูนั่ง
มีหน้าที่อารักขาขบวนเสด็จนะครับ
จ่ายให้เขาไม่ต้องกลัว
ทั้งกระทรวงศึกษาทั้งมมเนี่ยเขามาดูแลน้องแต่น้องไม่เชื่อฟังนะครับ
สวัสดีนะครับเราออกฟอร์ดนะครับเป็นหนึ่งในสามเยาวชนที่ถูกอุ้ม ในแมคโดนัลด์เมื่อปีที่แล้วทุกคนอาจจะได้เคยเห็นข่าวกันบ้าง ก็วันนี้เรามาทวงถามถึงหนังสือที่เราเคยยื่นให้กระทรวงพมเมื่อปีที่แล้วครับ ว่าเรื่องยังไม่ได้คำตอบเลย เพราะว่าครั้งที่แล้วที่เรามาคือ เขาบอกแล้วว่าเขาขอเวลาสามเดือนเดี๋ยวจะมีหนังสือตอบกลับมาถึงเรื่องอ่าข้อเท็จจริงและการเยียวยาเหตุการณ์ในครั้งนั้น ซึ่งเวลาผ่านมาก็เวลาเกือบจะปีแล้วครับ เราก็ยังไม่ได้คำตอบเลย เราเนื่องในวันเด็กเราก็เลยแบบเห็นเป็นโอกาสดีเลยจะมาทวงถามว่า สรุปแล้วข้อเท็จจริงและการเยียวยาเราจะได้อย่างไรบ้าง ก็ พอถึงมาถึงวันนี้เราก็ยังไม่ได้ข้อสรุปเหมือนเดิมว่า เราจะได้คำตอบเมื่อไหร่ ครับ <laughs> ก็ยังเป็นเช่นเดิม
ขอบคุณประชาไทยครับ ต่อนะครับ อันนี้อะไร มูลที่กระจกเงา พวกเราเชื่อว่าถ้าสังคมมีพื้นที่สาธารณะให้โอกาสเด็กได้ใช้มากกว่านี้ ประเทศไทยจะมีวงดนตรีเจ๋งๆให้อีกเยอะ เสียงสะท้อนจากเรนนี่รูมมาช่วยเพิ่มเสียงดัง ในวันเด็กแห่งชาติ สองห้าหก ที่สวนครูองุ่นนะครับ โตมาด้วยคุณภาพ อันนี้ วันเด็ก คนในคลิปอธิบายว่าบินฮอโปรยแจกของลงมาบินต่ำมากเกินไปเต็นท์พังคนบาดเจ็บ อ่านได้ในเมนต์ เอออันนี้อะไรอ่ะดอนโคตรเจ๋งสำหรับเด็กโลมาจังหวะเป๊ะเด็กคงสนุกน่าดู เออทรงอย่างแบดนะครับ อันนี้อะไรอ่ะรู้ว่าใครยังไม่อินฮะ เออเด็ก ทำไมเด็กพวกนี้ร้องได้นะแปลกนะ เออแปลกจังเลย กระหึ่มสวนสัตว์นะครับวัยรุ่นฟันน้ำนมวากทรงอย่างแบดกระหึ่ม สวนสัตว์น้องโลมาร่วมด้วย ทรงอย่างแบดเวอร์ชั่น ยี่สิบเอ็ดชั่วโมงที่แล้วครับเยาวชนร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติสองห้าหกหกที่ทำเนียบรัฐบาลด้านในมีซุ้มแจกของรางวัล ไม่พ้นแลนด์มาร์ค ไดโนเสาร์ วันเด็กณสัตหีบที่ท่าเรือจุกเสม็ดขึ้นชมเรือหลวงซิมิลันชมการแสดงของนสล ชมเรือจักรีนฤเบศรอากาศแจ่มใสมากครับ กองทัพอากาศเห็นว่ามีสอนขับเครื่องบินมั้ง เรือจักรีนฤเบศร สิบเจ็ดชั่วโมงที่แล้วลุงตู่และครูเหน่งต้อนรับน้องๆอย่างอบอุ่นในงานวันเด็กแห่งชาติที่กระทรวงศึกษาธิการ โดยลุงตู่บอกให้หลานๆเรียนรู้นอกตำรานอกห้องเรียนเสริมประสบการณ์ใหม่แรงบันดาลใจ แอบไปสั่งครูเหน่งด้วยว่าทุกฝ่ายดูแลไม่ให้เกิดการบูลลี่ในสถานศึกษาครับ อันนี้การเอาคู่มือเอาตัวรอดในโรงเรียน
ส่งยังรักแซดยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยส่งคนหนุ่ม
ทรงอย่างแบดเลย
bad boy bad boy ส่งยังแบดแซดยังบ่อยปล่อยเธอไปก็ไปหนุ่ม good boy
วันนี้นะคะเราก็มาแจกหนังสือคู่มือตัวรอดในโรงเรียนของนักเรียนเลวค่ะ โดยหวังว่าเราจะยื่นหนังสือนี้ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและตรีนุชเทียนทองด้วยตัวเองค่ะ โดยเราเรียกร้องให้ข้อเรียกร้องของเรานะคะ เหมือนเดิมเหมือนปี หกสามเนี่ยค่ะ คือ ยกเลิกกฎระเบียบล้าหลัง แก้ไขหลักสูตร แล้วก็ ยุติความรุนแรงในโรงเรียนค่ะ
ครับ สหายสำนักข่าวราษฎรคุณโอปอนะครับเบญจาแสงจันทร์ชี้วันเด็กปีนี้ยังมีเด็กที่ต้องลี้ภัย ถูกปิดปากถูกคุมขังด้วยกฎหมายมาตราหนึ่งสองจี้รัฐยุติการดำเนินคดีโดยเร็วขอบคุณคุณเบญจาแสงจันทร์ครับ นี่แหละครับ เห็นชอบพนิกาก็ โพสต์นักเรียนดีมหนึ่งหนึ่งสองผบทรเสียใจผู้บาดเจ็บเหตุการณ์เต็นท์ล้มทับ ผู้เข้าร่วมงานวันเด็กจันทบุรีขณะชมการแสงเฮลิคอปเตอร์กองทัพเรือสั่งรองผบชป้องกันชายแดนจันทบุรีตราด เยี่ยมอาการผู้บาดเจ็บมอบเงินช่วยเหลือติดตามอาการได้รับอย่างใกล้ชิดนะครับ อันนี้โจภูวสิทธิ์แฟนครับคำขวัญเด็กจากโจอี้ภูวสิทธิ์
ใจทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ดังความขวัญที่ว่ารู้หน้าที่
เป็นคำพูดที่ดีเก่ากว่าคำขวัญของวันเด็กของประยุทธ์เป็นร้อยเท่า หาให้เจอว่าเราชอบสิ่งไหนเราอยากทำอะไรก็ทำให้เต็มที่ถ้าใครยังไม่เจอไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องเปรียบเทียบกับคนอื่นทำให้เต็มที่ผมว่าความสำคัญของพ่อแม่ ผู้ปกครอง ทำหน้าที่อยู่ support เบื้องหลังวง Paper Plane กล่าวในวันเด็กที่ซาฟารีเออนี่ดีมาก <coughs> กล่าวเหมือนสตีฟจ็อบส์เลย ค้นหาตัวเองในสิ่งที่ที่รักนะครับ โหเป็นคอนเสิร์ตที่เจ๋งมากมีปาโลมาเป็น prop เป็นแดนเซอร์เด็กๆพ่อแม่ enjoy น่าดูศิลปินก็น่ารัก คือเข้าถึงกลุ่มเด็กนะครับ เด็กเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ้ เยี่ยม โคตรน่ารักโลมาบรรยากาศเหรียญกระสาบครับ บรรยากาศวันเด็กพิพิธภัณฑ์เหรียญกระสาบปนานุรักษ์ขอบคุณเด็กๆมาร่วมกิจกรรม <coughs> โทษครับ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าของวันเด็กของเดอะทอยเฉียบสุขสันต์วันเด็กสองห้าหกแถม Happy New Year ย้อนหลังด้วย วันเด็กประชาอันนี้จากประชาชนบริการนักร้อยโทธนเดชเพ็งสุขผู้สมัครสสเขตลาดพร้าว วังทองหลางพระไกลผู้แต่แนวคิดปฏิรูปกองทัพไว้ดังนี้ วันเด็กปีนี้ผม มองย้อนกลับไปในวันในชีวิต ช่วงหนึ่งที่เคยมีความฝันอยากเป็นทหารกลับมามองในวันนี้มันทำให้ผมรู้สึก ถึงความมุ่งมั่นตั้งใจมากที่จะเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองโดยเฉพาะกองทัพบ้านหลังเก่าของผม โอเคเดี๋ยวผมจะต้องเดินทางนะครับ เดี๋ยวเรา มองขึ้นไปหน่อย อันนี้พระที่นั่งพรสถาน ความขวัญวันเด็กจากในหลวงครับ เด็กทุกคนเติบโตขึ้นด้วยการอาศัยการโอมช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในสังคม การรู้ และเห็นความดีของผู้ที่ได้อบอุ้มช่วยเหลือนั้นนับเป็นคุณธรรมสำคัญ ชื่อว่าความกตัญญูเด็กๆจึงควรเรียนรู้และสร้างสมอบรมคุณธรรมข้อนี้ให้บริบูรณ์ครับ อันนี้เป็นเรื่องของความกตัญญูนะครับซึ่งก็ถูกต้องครับต้องถูกปลูกฝังในสังคมไทย อันนี้แปลกมากครับแฟนรายการ ตลกมากเลย ที่นราธิวาสครับ ที่นราธิวาสกิจกรรมวันเด็กจังหวัดชายแดน ใต้จังหวัดหนึ่งให้เด็กวิ่งปะทะกับตำรวจอยากทราบว่าวัตถุประสงค์ ของกิจกรรมนี้เออเนี่ยแฟนรายการมันมันมันอันนี้จริงๆนะ เอ่อ ผมทำไว้เหมือนกันเดี๋ยวดู เดี๋ยวครับเดี๋ยวให้แฟนรายการดูนะตลกตลก ตลกมากครับแฟนรายการตลกจริงๆนะให้เด็กมา ให้เด็กมาเขาเรียกอะไรอะ มาเหมือนกับคอฝออะ เดี๋ยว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  เนี่ยเนี่ยเนี่ย ต้องขอบพระคุณคุณมูฮัมหมัด อดีต อดีตอดีตผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทย กรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรรองโฆษกพรรคประชาชาติอันนี้มาจากนี่เลยนะครับ งานวันเด็กวันเด็กแห่งชาติ ที่นราธิวาสให้ขอฝอมาสาธิตปราบจลาจล คิดว่าเหมาะสมหรือไม่ที่นำความรุนแรงมาแสดงในวันเด็ก
ฝั่งพี่น้องประชาชนอยู่ฝั่งตรงข้าม
เออตลกเองนะ
เช่นประท้วงหรือว่าเหตุการณ์จลาจลนะฮะ
เผด็จการปลูกฝังความรุนแรงให้เด็ก
นี่เป็นการจำลองเหตุการณ์นะครับนี่เป็นการจำลองเหตุการณ์นะครับถ้าเกิดขึ้น
เวรกรรมมากเลย
โดยมีฝั่งพี่น้องประชาชนอยู่ฝั่งตรงข้าม น้องๆน้องๆวัยรุ่นฟันน้ำนม มาตีโล่ได้นะครับเข้า น้องเข้าปะทะเลยปะทะเลย น้องๆกระโดดกระโดดเลยครับกระโดดกระโดดถีบโล่เลย ถอยห้าเมตรครับถอยห้าเมตร
สวัสดีคนดูสองร้อยสามคนนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่หาดนราทัศน์นะครับ
น้องๆวัยรุ่นฟันน้ำนมก็เข้ามาตีโล่ได้นะครับ
อืมนราธิวาส เผด็จการฝังความรุนแรงให้เด็กเลยให้เด็กเข้าไป
นะครับเป็นการกดดันเป็นการกดดันนะครับไปแล้วก็กลับไปแล้วก็กลับ
ไร้สาระ
กดดันห้าเมตร
เดี๋ยวเด็กเด็กวิ่งเข้าไปป่ะเนี่ย
ไป
<laughs> เด็กวิ่งเข้าไปดูดิครับ มันมีอย่างนี้ด้วยนะดูดิ
อ้าวต่อไปเป็นการกดดันห้าเมตรอีกครั้ง
ผบตรว่าไงครับฮะ
ฝากไลค์คนละหนึ่งแชร์ให้กับเพจที่นี่นราธิวาสด้วยนะครับ
เวรกรรมจริงๆ เออ เอ่อเจ้าของ ทวิตเตอร์ ท่านนี้บอกว่างานวันเด็กควรเป็นกิจกรรมให้เด็กอยู่อย่างสร้างสรรค์ไม่ควรมีรถถังผู้สงครามใช้ความรุนแรงในงาน ไม่เพียงแค่สาธิตปราบม็อบยังให้เด็กมีส่วนร่วมในการใช้ความรุนแรง ภาพนี้ขายความเป็นจริงในสังคมไทยมาก โอเคอ่ะขอบคุณมากครับเดี๋ยวเรามาดู มาดูอันอื่นบ้างนะครับมาดูในส่วนของม็อบนะครับม็อบสิบสี่นะ เมื่อวานก็มีม็อบสิบสี่มกราคมสองห้าหกหก สองม็อบสิบสี่มกราคมหกหกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะต้องรีบเดินทางแล้วอ่ะ ภาพเยาวชนถูกอุ้มรถตู้หน้าแมคโดนัลล์ที่ถูกที่ถูก ติดหน้าป้ายเชิญชวนเข้าร่วมงานวันเด็ก
ไม่ชอบพี่ทักเด็ก
ไปดึงก็เรียบร้อยเลย มีการล็อกแขนเอีย จ้าหน้าทำเนียบรัฐบาลเจ้าที่ไม่ยอมให้เข้างานวันเด็กถามว่าทำไมไม่เข้าเจ้าที่ให้ผลก็มาตอบไม่ได้ปล่อยตามสถานการณ์ด้วยครับ
เข้างานก็จบแล้วเนี่ย
ไม่ต้องใส่กุญแจมือจับอย่างเดียวครับ ไม่ต้องใส่กุญแจมือน้อง
อย่ากดเด็กค่ะใจเย็นพี่ให้เด็กเข้างานก็จบแล้วเนี่ยใจเย็นอย่ากดเด็กพี่ขอโทษนะคะอย่าใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นลูก ใจเย็น
ทำรุนแรงไปไหมเด็กมีแค่กระดาษ กลัวกระดาษหนึ่งแผ่นตูไปไม่โกง ตูโตอ่าสิบโมงสิบห้าทีหน้าทำเนียบ โตไปไม่ตู่นะครับไลฟ์จากทะลุฟ้า สิบสามชั่วโมงที่แล้วนะครับยืนหยุดขังนะขังระหว่างสู้คดีคดาเพชรและคงเพชรสองร้อยเจ็ดสิบเก้าวัน พรพจน์สองร้อยเจ็ดสิบแปดวันสมบัติ สองร้อยห้าสิบเก้าวันวัชรพลสองร้อยสิบห้าวันจตุพลสองร้อยสิบสี่วันพลพล และณัฐพลสองร้อยสิบสองวัน ทัดพงศ์ห้าสิบเก้าวันเกตใบปอหกวันครั้งล่าสุดครับ ที่หน้าศาลฎีกานะครับ อันนี้น่าจะเป็นของโรงเรียนวัดเบญจนะ ผู้ใหญ่ที่ดีควรรับฟังผู้เห็นเด็กๆเด็กดีไม่จำเป็นต้องเดินตามกรอบผู้ใหญ่ที่วางไว้นี่ฮะ รู้แพ้รู้ชนะชาติศาสนาประชาชน ชาติศาสนาประชาชน รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยรู้ไหมนะประยุทธ์อยู่มาแปดปี ห้ามพูดการเมือง นี่ครับโอ้โหสุดๆนะไม่รู้ เก้าโมงสิบสี่นาทียังคงปิดกั้นไม่ให้คุณเพชรและคุณอนาเข้าทำเนียบรัฐบาล วิ่งไล่ตามเด็ก ที่หน้าพม.ศาลฎีกายุติแล้ว มองขึ้นไปหน่อยนะครับแฟนรายการ แปดโมงสี่สิบห้านาทีหน้ากระทรวงสาธารณสุขก่อนไปทำเนียบรัฐบาลนะครับ ตำรวจกั้นไม่ให้นักกิจกรรมเข้า อันนี้ของทะลุแก๊ส น้องวริศใช้คนใช้ชีวิตเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วไปไปได้ไปโรงเรียนได้กินของโปรดได้ใช้เวลากับครอบครัวขณะที่เด็กคนอื่นเติบโตขึ้นแต่ชีวิตของวาริศหยุดแค่นั้น อันนี้เขาไปทำกิจกรรม ยืนหยุดขังครับกลุ่มพลเมืองโต้กลับนะครับ ประชาไทย กลุ่มนักเรียนเลวถูกเจ้าหน้าที่สกัดทุกทางทำให้ต้องมาที่ประตูฝั่งสะพานชมัยมรุเชษฐ์อันนาพยายามแปะป้ายโตไปไม่ตู่ และ รูปภาพของเธอถูกเจ้าที่ตำรวจและเจ้าที่พม.คุมตัวไปเมื่อ สิบห้า เมษายน แต่ถูกเจ้าที่ดึงทิ้งหมด โอ้ ภาพรูปของตัวเองนะครับตอนนั้น เด็กการเมืองกับเบญจาอาปันกับปูน
ใคร ใช่ เราก็ไม่บอกหรอก ไม่บอกแล้วยังเขาบอกปันเพจไปแล้ว
อันนี้ไม่รู้ที่ไหนนะครับ โอเคครับแฟนรายการครับเดี๋ยวผมจะต้องเดินทางนะครับ ก็ขอรวบรวม <coughs> บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ การเคลื่อนไหว สิทธิพลเมืองบน โลก ทวิตเตอร์ นะครับ
มันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เฮียคนเดียวอ่ะ
ใช่พี่น้องพี่อย่างไรดูที่
อีกครึ่งชั่วโมงกิจกรรมข้างในก็จะจบแล้วนะ
มันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เฮียคนเดียวอ่ะ
ให้เด็กเข้าไป
เราจะไปประตูลานจอดรถ ได้เลยนะคะรับส่งกันได้เลยจ้า
ฉาก ประชาชน ปล่อยได้ดิ
ไหม้หมดแล้ววันนี้ผม
ถ่ายทอดสดนะ Prism Live
แดดร้อนมากเลย อ๋อ แบตแบตแบตไม้ไลท์ก็จะหมดแล้วนะเดี๋ยว ยังไม่ได้ชาร์จ
คนรีทวีตไป สองหมื่นหกพัน นะครับ วันเด็กไม่ใช่เด็กที่ทุกคนจะเข้าได้ เข้าออก คุกวนไปได้ประกันตัวมาก็อยู่แบบไม่สงบกลับไปเข้าคุกโอ้ ใบปอทะลุวังเกตโสพลไม่รับการประกันตัวนะครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับขอบคุณทุกความเห็นที่ผมได้อ่านไปครับ บันทึกไว้นะครับวัน วันจันทร์โนวาอาทิตย์ที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เจ็ดโมงสี่สิบห้า นาทีเวลาประเทศไทยครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ